สาวลาวคนนี้สู้ทนหลายปีมาอยู่ไทยแลนด์ จากบ้านมาไกลสุดแสน เพราะความยากแค้นลูกจึงไกลถิ่น นอนดึกตื่นเช้า ลูกสิทนเอาขอแค่มีกิน สู้ทนชีวิตบ่สิ้น ครอบครัวมีกิน ลูกก็อุ่นใจ
สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าทุกคนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า นี่ป้าปิ้งหมู ทุกคน ปิ้ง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 หนวดหมึกทุกคน มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อมือได้ทุกคนเลย เฮาก็สิมากินหมูกระทะกัน เฮาตอนนี้เฮาปิ้งหมึกจ้ะปิ้งหนวดมันจ้ะ ปิ้งหนวดหมึกป้าจะเป็นหนวดใหญ่ค่ะทุกคนเลย ใหญ่มาก คงจะแซ่บน่าดูเลยเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งทุกคน วันหยุดเฮากับพากันซุ่มแซวเนาะ อยู่กันหลายคน ป้าเบิ่งก็จะหั่นหมูสิกินหมูกระทะได้นี่ เบิ่งเชฟเฮา วิธีการหั่นหมูของเขานะคะ ทุกคน คือเขาจริงจังมากเลยทุกคน คน โอ้เราหั่นพอใหญ่เนี่ยเราหั่นงามเด้
คือยังหั่นหมูงาม
บ่ให้ดอกเจ้าเป็นคนอื่นแม่บ่ได้เบิ่งตัวเอง แล้วก็เจ้าเขาบอกนะ
กันเดี๋ยวก็หัวมัน
พริกแล้วฮะกับพริกนี่
เห็นกูที่หอยผักใส่ มันหมักกิน มันหมักกินนะ ก็บอกกันนึกว่าสายตัวเอง
นี่ทุกคนเบิ่ง อันนี้ซื้อมาไว้เฮ็ดกิน เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ทุกคน เอาสิเฮ็ดเป็นถุงๆเนี่ย วิธีเก็บ หมูนะคะ ทุกคน นี่บ่ได้ธรรมดานี่โคตรหลายเลย
โอเคเขาล้างของก่อนแป๊บนึง
ใช้กุ้งตัวใหญ่อะ
เขาล้างของแป๊บนึง
ป๊าทุกคนเบิ่ง อันนี้โลจักบาทนี่ ซื้อจักโลนี่ คือบ่ซื้อ 2 โล
แล้วก็แบ่งกันหน่อยอ่ะ เงินมันบ่พอ
ก็บอกว่าไม่พอก็มาเอา
อ้าวพอก็ไหน
บอกบักลืมไง
ไม่ได้บอก
นี่ทุกคน ตัวใหญ่แห้ง ตัวน้อย
อยากกิน อยากกินตัวใหญ่
บ้ากัน 299 พอซื้อนี่ค่ะ
คืองานสงกรานต์ไม่ได้เลย
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เข้มไหม
เข้มอึ
ปลาหมึกมันเข้ม
มันเข้มอยู่แล้วปลาหมึก
มันใส่เกลือปะใส่รสดีนะพี่
ใส่รสดีใช่ไหม
สีขาวเลย สีขาว
แซ่บอ่ะทุกคน
มันก็ขาว
แซ่บดีอยู่ค่ะ หนังหมูมันแซ่บนะคะ
เค็ม
จิบข้าวมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
หมูกระทะก็สิกินข้าวก็สิกิน มาชิมกันด้วย เอาหมูกินก่อน
มาเด้อมาเด้อ แต่ก็สิเผ็ดไปหน่อย
เหงื่อแตก
ยาก เอาไหมอยากก่อน เผ็ดเหรอ ขนมห่างเนี่ยบ่แซ่บบ่แซ่บ
<laughs>
อร่อยหกสกปรกให้อร่อย
ต้องการความดีสำใดสำหรับว่า มีคนกินไก่ไหม
มี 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 200เบิดแล้วใช่ไหม
พอแล้วมั้งหามเอ้ยว่ะ
นี่ก็ทำอีกแล้วนะ
ไม่รถเวลา
ชุกยัง
สุกแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่นี่ก็สุกแล้ว ออกมาพี่ลูกมาหาพ่อมา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย จับดีๆไพ่ชิญาติได้ลืมเอ่ย
ไอ้ยังงานหมู แสดงตัวมาเลย
โอ้ย
ลูกพ่อ
กินน่ะ กินกุ้งตัวใหญ่ๆสิ
มันหอดไปแล้ว
นี่ทุกคนหมูกระทะ เขาเปิดเพลงอะไรกัน นี่น้ำจิ้ม
เราจะพูดก่อนเนี่ย
เออพี่น้องไม่อยากปันใดแต่เมื่อกุ้งจักโตเลย
สองพี่น้อง
สองโตพี่น้องเอ้ยเอากินไปพี่น้องเบิ่งมึงดูว่าแซ่บบ่ แซ่บทุกคน ของฟรีมันต้องแซ่บค่ะ เออ มันกดมาเด้อ ผู้ใดกล้ากิน ผู้ใดกล้ากิน
น้ำมันเนี่ย
เออ
คอยนี่แหละ
สิได้กินหรือยังกุ้งนี่ โอ้
น้ำ ลงเนาะนะ
ลงฝั่งไหน ลงนี่ก็ได้ เสียเวลามามาก
เอาไหม พร้อมล้างมือก่อน Thank you โอเค
โอ้ ทุกคน กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
แต่มันแหนเลย
เนื้อมันแน่นมากเลยทุกคน เป็นตาแซ่บคัก ป๊าด แซ่บบ่สะพอน
แซ่บหวาน
หวาน
เนื้อมันเด้งเตะปากเลย
เดี๋ยวมัน เนื้อมันเตะปากเลยเหรอ โอ้ ปากบ่แตกบ่ล่ะ
โอ้ ภาษา
อย่า มันสิให้อะ
มันให้ มันอยาก เราจะไปหาซื้อใช่ไหม
นั่นดิ
มันให้เขาหาซื้อ
เดี๋ยวก่อนน้องเราใช้อยู่ป่ะ บ่เรียก บอก มันจะอ้างสุดงามเนี่ยว่ากับแม่มัน เสียงเบา ใส่สายพัน ได้ยินเสียงบ่
เรียกว่าน้ำไผ่ แม่น้อยตัวจะว่าไผ อ๋อ อย่าว่าน้ำแม่น้อย
วางอันนี้ได้
เอาเลยนะ
เอามันสุกแล้ว
มันบอกว่าขม
มันสุกแล้ว
กูสิแปลให้กูบอกว่าเป็นแต่กูแปลได้ เบียงดังตก เออ เสียงดัง
เกิบผ้าใบนี่แหละ คุณน่ะ ใส่มาเกิบผ้าใบคุณลูกฉัน จกเลยพี่น้อง ป๊าด กุ้งนี่มันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคัก
แซ่บ เตะ 3 บาทยังบ่ออก
<laughs> เตะ 3 บาท
นี่แหละ
โอเคทุกคน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อ ทางประเทศเกาหลี ขอให้เจ้าร่ำๆ รวยๆ กว่านี้เด้อจ้ะเด้อ